สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ยามเช้านะคะ วันพุธที่ 15 นะคะ ตุลานะ เดินทางมาถึงครึ่งเดือนแล้วนะคะ ของเดือนตุลาเนาะ ป๊าด ดอกกุหลาบสวยมากเลย FC นี่ค่ะ พา FC มาดูดอกกุหลาบสวยงามมากเลยดู ดอกตูม ดอกตูม นี่ค่ะ ตูมบานแล้วนะ นี่ สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้ดอกกุหลาบกำลังขึ้น จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เนี่ย เริ่ม โอ้ย อันนี้ยิ่งสวยเลย FC อันนี้บานเยอะแล้ว แต่ว่าอันนี้กำลังออกค่ะ นี่นะคะ โอ้ สวยงามมากเลยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ดอกปอเทืองนะ ของป้าเนาะ ดอกปอเทืองนะ กำลังขึ้นแล้วนะคะ พอดีได้น้ำแล้วไม่ต้องรดนะคะ เนี่ย ดินกำลังแบบชุ่มเลยทีเดียวนะคะ FC ไป เดี๋ยวเราไปดูดอกคอสมอสก่อนนะคะ ไป เยอะมากเลยดูนะคะ นี่ ว้าว เยอะจริงๆ โอ้โห แสงแดดดีมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ให้มีแดดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกอย่างหนักเลยนะคะ จ้ะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ทุ่งคอสมอสนะคะ ก็กำลังขึ้นสวยมากเลยนะคะ ในส่วนที่ของป้าแตนหว่านนะ FC ของแอดแอนก็จะอยู่ล็อกตรงนี้ค่ะ ข้างนี้นะคะ จ้ะ อันนั้นก็ของดาด้านะ อยู่ข้างๆนะ หว่านกันสามคนนะ FC สวยงามมากเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็ได้น้ำแล้วนะคะ นี่ยังไม่ได้รดเลยนะ จะได้น้ำชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะ เพราะว่ามันยังมีดินชุ่มอยู่นะ เนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะมีน้องเฟิร์นน้องฟางนะ ช่วยกันมาดูมารดนะคะ จ้ะ ดูแลแทนแม่นะคะ จ้ะ ดูแลแทนแม่เนาะ บางทีแม่ก็ไปตรงตัดหญ้านะ หลายที่นะ จ้ะ อยู่ในบริเวณนี้แหละ วังปู่นะ FC เนาะ อ่ะ นี่นะคะ ก็พามาเยี่ยมชมนะ ดอกคอสมอสนะคะ ตอนนี้ยังเป็นลำต้นอยู่น้อยๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโตขึ้นนะ ก็จะมีดอกสวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ดูนะฮะ โอ้โห แน่นขนาดเลยนะท่านผู้ชม แน่นมากเลยนะคะ <laughs> แน่นจริงๆนะคะ อ่ะ เมื่อเช้าไลฟ์สดนะคะ ก็มี FC เนาะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า เมื่อวานที่เราขนน้ำปลาร้าขึ้นรถนะคะ จ้ะ นะ ขึ้นรถเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่า ในคลิปป้าดาเนาะ เหมือนว่าเห็นเงาผู้หญิง เห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ตรงต้นไม้ โอ้ย เดินมาขนลุกเลย FC แกบอกว่ายืนตรงเงาตรงต้นไม้นี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานแอนยืนนับตรงนี้เนาะ เพิ่นก็จะยืนตรงนี้ใช่ไหม ต้นไม้นี้ใช่ไหม โอ้ย เดินมานี่ขนลุกซู่เลย FC เอ้ย เดี๋ยวให้ดู ก็จะเต็มต้นไม้ต้นนี้นะคะ นี่ เพิ่นบอกว่าเห็นเหมือนหน้าผู้หญิงนะคะ ยืนอยู่ แล้วก็ยิ้มนะคะ ยิ้มแบบ มีความสุขแล้วยิ้มแบบอะไรโอ้ดูขนลุกนะ FC ดูมายืนตรงนี้นะ ตอนนี้เราอยู่คนเดียวด้วยนะตรงนี้ <laughs> นะคะ เหมือนว่าเพิ่นยืนอยู่ตรงนี้เนาะ นะก็เลยบอกว่าอ๋ออาจจะเป็น เขาเรียกว่า เจ้าที่เจ้าทางนะคะหนุนส่งนะอาจจะดีใจภูมิใจ นะป้าได้ขายของ ได้ขายของได้ขายอะไรอย่างนี้นะคะจ้ะ อาจจะอยู่แบบหนุนส่งเนาะนะคะหนุนส่ง นะก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะนะเพิ่นว่าเห็นยิ้มนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะความเชื่อที่ FC เห็นนะคะจ้ะ นะก็ มันมีเรื่องราวนะมันมีเรื่องราวเนาะนะคะก็แล้วแต่ใครจะเห็นหรือไม่เห็นนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ดวง เขาจะทำให้ใครเห็นหรือไม่เห็นนะจ้ะนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อันนี้ FC เล่าให้ฟังค่ะในไลฟ์สด <laughs> เมื่อเช้า นะคะเราก็มาเล่าให้ FC ฟังต่อแล้วก็พา FC เดินไปดูเนาะนะคะจ้ะนะ เดินออกมาก็ไม่ได้ขนลุกแล้วนะคะจ้ะ ถ้าเราอยู่จุดนั้นเราก็รู้สึกว่าขนลุก <laughs> นะคะขนลุก อ่ะ นะเราก็มาอยู่ที่ครัวกลางแล้วตอนนี้
แล้วก็มีบวบ แล้วก็มีสะอม
อ่า
แล้วก็มีหน่อไม้
โอ้แกงสับปะปี
แล้วก็มีข่านะมีข่าด้วยนะ
โอ้
นี่มีหน่อไม้มีข่า
โอ้โห FC
โอ้ยแกงสับปะปี
ดู FC นี่คือแกงอะไรของป้าดาเนี่ย
เขาเรียกว่าแกงรวมมิตรแกงป่ามีอะไรก็ใส่ดูดูดูแอนทำหน้าลองชิมเบิ้ง
แอนดู
แอนกล้ากินไหมแอน
แกงสับปะปี
แอนกินไหม
กิน
ไม่มั่นใจ
อ้าวนะแอนบอกกินนะจ้ะ
โน่นโน่นทางโน้นก็ผัดกะเพรานะ
อ้าว
เอาทางโน้นกะเพราและลอยแล้ว
สวยจังเลย
เออดอกป้าซื้อมาปีที่แล้วนะแอนแล้วก็เลยป้ลูกกัน
โอ
ฝีมือย่าที่มาปลูกอ่ะ
เนี่ยฮะ FC อ่ะพี่มวยเด้อแกงอ่อมยา
ป้านะปลูกกับป้าอะไร
โอ
แกงอ่อมป้าดาเนี่ย
้ สวยมากเลย
ป้าพาปลูกปีที่แล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่
จะทำอะไรกิน
อยากกินแกงส้ม
ขนาดนี้นะ
เออนั่นแหละแกงส้มเนาะ
ก็เห็นแต่อยากลวกลวก
มานะ
ลวกก็อร่อย
เติมพลัง เติมพลังมื้อเช้ากันก่อนนะ
นี่ไงลวกก็นี่ไงนี่มี
ค่ะ
ขา
ผักกระเจี๊ยบ
อ๋อใช่ลวกอันนี้
เออ มีหมากกระเจี๊ยบก็ลวกใส่กันเลยเมนูแล้วแอนจะกินอะไรล่ะ
นั่นไงกับข้าวเราพร้อมแล้ว
เหรอ
โอ้โหระดับนี้แล้ว
ก็ แบ่งก็ได้นะแบ่งไปลวกก็ได้
อะไรเราไม่ได้มีน้ำพริก
ลวกแล้วก็กินได้เออลวกแล้วก็กินได้
วันนี้เราผัดผัก
อ๋อ
จ้ะวันนี้เมนูผัด
เก็บกะเพราตรงนี้นะแรกว่าจะเอา
อ้าว
นี่
โอ้โห กะเพรา กะเพราก็มีไข่ดาวด้วยไหมเนี่ย สุดยอดแอดมินแอนนะโชว์ฝีมือผัดบวบใส่ไข่
ฮุบหน่อยอันคัก
จ้ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ละเมอขากล้อง
คงอะไร
อันดับแรกตั้งกระทะก่อนฮะ FC โอ้โหมีการเคาะ โอ้โหเคาะสะเทือนเลยท่านผู้ชม
ก็อยู่เบื้องหลังนั่น อะไรไม่ได้ดูอะไร
กระทะก่อนฮะ อ้าวนี่ค่ะ ทำงานเก่งไม่พอผัดกับข้าวเก่งด้วยนะ FC เอ้ย นะฮะ
มาลุ้นกันค่ะ
<laughs> ลูกใครไม่รู้แม่
กับข้าวของเรานะคะ
เนี่ยนะยืนยิ้มเลยภูมิใจลูกสาว
ไม่คือกับข้าวนะเรา
ไม่คิดเลยว่าลูกสาวเราจะโตมันเหมือนเราเลยนะเวลาเราเห็นลูกเราทำกับข้าวนี่เรามีความสุขมากเลย
อยากกินอันไหน เราอยากกินอันไหนเราก็ทำอันนั้น
อุ้ยเขาโตขนาดนี้แล้วเขาทำกับข้าวเราคิดถึงสมัยเด็กๆเนาะยาชิเขายังทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรเงี้ย
ไข่นะคะโอ้ไข่น่ากินมากเลย
ไม่ต้องทำแล้ว
ไข่สวยนะคะ
นั่น
เพราะว่าเขาก็
ผัดไข่ใส่บวบนะคะ
มีครอบครัวแล้ว
มันพอเข้าแล้วมันพอทำได้หมดแล้ว
แล้วก็
ไม่ย้อนไปถึงวัยเด็กอันนี้พูดถึงย้อนถึงวัยเด็กโอ้สมัยแต่ก่อนเขายังเล็กๆอยู่เลยกับปุ๊ปุ๊อะไรเงี้ยน่ะ
อันนี้ก็เป็นผัดกะเพรานะคะ โอ้ไข่
นี่นะคะดูเบื้องหลังการยูทูบนะคะ
โอ้โหดูฮะ FC ฮะ
การลงกล้องหม้ออยู่แล้วนะคะ
โอ้ โหดูฮะ
ถ่ายก็ถ่ายไปคนทำก็ทำไป
นี่ฮะ จ้ะเอาใส่ไปแล้วครับโอ้โห
อันนี้ไข่จากบ้าน
โอ้โห
นี่นะเบื้องหลังการทำ
บ้านลุงเต่าฮะขอบคุณบ้านลุงเต่า
โอ้
เต่ามากๆนะ
ด้วยฮะ
ขอบคุณ
ที่เลี้ยง
ลุงเต่าป้ายุพินนะคะที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สนับสนุนมาที่ครัว
ที่มีเป็ด มาที่ครัว
<laughs> เอานะแม่ก็ภูมิใจลูกทำกับข้าวฮะ
นี่ คือเจ้าของเขาอยู่ต่างประเทศนะคะก็เลย
เอา
มันเป็ดไข่ออกมาก็สนับสนุนมาที่ครัวเลย
นี่นะคะป้าไปบ้านทำ
ก็บอกว่ากินได้ให้
นะ
ให้ทุกคนได้
เอามากิน
FC
กินนะคะขอบคุณมากนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวผัดไข่ก่อนผัดไข่ก่อนฮะ
ไข่มาจากสวนบ้านลุงเต่าป้ายุพินนะคะไข่ก็เก็บมาจาก
จ้ะ ไฟก็ไม่ต้องแรงนะไฟไม่ต้องแรงนะเดี๋ยวไข่ไหม้ฮะ
ส่วนบวบ
เอา วินาที
บวบลงเลยบ่
ใส่บวบลงไป
ใส่บวบลงไปโอ้โห FC เอ้ย เอา ดาด้าถึงขนาดจามแล้วกันนี่โอ้โหแสดงว่าอร่อยจามแล้วใช่ไหมจามแล้ว
โอ้ย มันต้องแบบนี้แหละ
เออเอาว่า
ลืมอะไรหมู
ลืมใส่หมูสับ
โอ้ หมูลงทีหลังนะ
เอาหมูลงทีหลัง
หมู
เห็นไหมล่ะ
กล้องเยอะลืม
อันนี้หมูสนับสนุนมาจากสวนลุงเต่าหรือยังเปล่า
เราได้หัวข้อแล้วเราได้หัวข้อแล้ว
ตื่นเต้น
หรือย่าสิ
โอ้โห
หมูสนับสนุนมาจากสวนลุงเต่าหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
คุณสมพรหลาโพใช่ไหม
อันนี้จากผู้ใหญ่ใจดี
คิดว่า
<laughs>
ที่นาเราอันนี้
มาหมูมาจากสวนลุงเต่า
ไม่เป็นไรยังทันอยู่
ไข่เจียว
ไข่เจียว
แอนยังทันอยู่ใส่หมูยังทันอยู่
ไข่เจียว
คุณพี่เยาวันสวัสดี
เอา
เดี๋ยวจะบอกว่าไข่เจียวนะลุงเต่าร้องไห้นะ
อืม
คุณอ้อมสวัสดีค่ะคุณจันดีสวัสดีค่ะ
เออ
ถ้าลุง
เออ
สวัสดีนะคะคุณ
เต่ารู้ว่าไข่เจียวนี่บินมาไทยเลยเหรอ
เออ
15S นะคะสวัสดีนะคะ
ไข่เจียวอยู่ในนี้นะคะ
โอ้โ
คุณ
กินสิคะไข่เจียว
ห
กดไลค์ให้
FC เดี๋ยวเราซูมไข่ก่อน
ไข่เจียวก็คือไข่เป็ดนั่นเองนะคะ
เราซูมกระทะก่อนแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าอันนี้
โอเคนี่นะ FC นี่
มันคือไก่มาจากบ้าน
ฝีมือแอดมินนะ
เต่านะคะที่เพื่อนบอกว่าเอาได้เลย
เดี๋ยวเรารอลุ้นนะอันนี้ต้องพักปิดไว้ก่อน
คุณนนตาสวัสดี
อ่ะ
เขาก็ไป
นะคะ
นี่นะคะใส่น้
หาเก็บ
ว้าวว้าวว้าว
ำตาลไปแล้ว
บางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้
ดอกแครเราจะเอาไว้
อ้าวซอสนะโอ้โหโอ้โห
น้อยอย่างว่า เมื่อวานนี้ได้3 ลูกได้เยอะ
เผื่อเราจะไปได้ปลามา
โหหอมมากเลยฮะ FC
แต่บางวันก็ได้ลูกเดียว
เที่ยงนะคะ
หอมอะไรคะ
สวัสดีนะคะคุณธิดา
ดู
รัตน์นะคะสวัสดีนะคะ
ผัดบวบนะ FC นะ
คนลุ้นนะ
คุณ
ผัดบวบ
คะลุ้นกินนะคะ FC
วิทยาสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณ
เบื้องหลังฮะเบื้องหลังการถ่ายทำของ YouTube นะ FC เนี่ยค่ะก็เป็นความสนุกสนานนะคะของ
เออบอกให้ป้าบอกว่าให้ทำน้ำผัดมันก็ได้
อ๋อ
สวเรานะคะ
เหมือนน้ำมันหอยอะเนาะ
เนี่ยค่ะ
ไปเรื่อยๆเห็นน้ำมนต์บอกว่าต่อไปก็จะมีน้ำยำ
รุ้นกันตอนที่เพิ่นตักใส่ชามแล้วนะ
อ๋อ
ตักใส่จานนะว่าจะ
น้อยบอกต่อไปก็จะมีไปเรื่อยๆนี่น้ำมันหอย
หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะนะคะ น้ำมันหอยตบท้าย FC โอ้โหเฮลั่นเลยน้ำมันหอยตบท้ายแล้วตอนนี้
ลืม ใส่ชื่อ
อย่าลืมใส่อะไรอีกนะ <laughs> แอนถ้าลูกเรานี่ต้องใส่น้ำเยอะๆเพราะเขาชอบตักน้ำ
โอ้ยปล่อยคนลงร้อยคนถึง200คุณ
เอา อ่ะตอนนี้มาถึงวินาทีชิมแล้ว
โอ้ แซ่บบ่
ขาดอะไรคะ
แซ่บ
อ้าวตักได้เลยฮะ
สำคัญนี่แหละ ที่สำคัญ
ลืมใส่หมูก็แซ่บอีหลี
ปิดแก๊สนะฮะ
เอาแบบแห้งๆนี่แหละเนาะ
เออแบบนี้แหละมันมีน้ำในบวบอยู่แล้วนี่
อ้าวนะแม่ภูมิใจ
ก็พอดีเลย โทรหาป้าออกมา น่ากินน่ากินน่ากิน
เติมพลังก่อนไปแพ็คของนะคะทุกคน
ใช่แล้วเราต้องรีบเติมพลังก่อนไปแพ็คของนะ อ้าวหันมาหันมาเชฟหันมาหน่อยโอ้
เพราะว่าน้ำมน บอกว่า
น่ารักสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะไปเติมพลังกันก่อนแพ็คของ
น้ำมนต์ก็จะออกมาเหมือนกัน